ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาจากนักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าอีกเช่นเคย เธอถามว่า ชีวิตของมนุษย์และสัตว์มีความเท่าเทียมกันหรือไม่ ถ้าพูดถึงในความเป็นสัตว์โลก มันก็เท่าเทียมกันในความเป็นสัตว์โลก แต่โดยเนื้อหาสาระโดยคุณภาพโดยคุณธรรม มนุษย์กับสัตว์ก็แตกต่างกันแล้วในระหว่างมนุษย์กับมนุษย์มันก็แตกต่างกัน มันก็คล้ายๆกับกฎหมายยอมรับสิทธิความเสมอกันในแง่กฎหมายของคนทั้งหลายในโลก มันเราก็เสมอกันในแง่ของกฎหมายจริง แต่ว่ามีเป็นอันมากที่เราไม่สามารถทำให้เสมอกันได้ จะวิชาความรู้เนี่ยทำยังไงก็เสมอกันไม่ได้ มันจะต้องมียิ่งมีหย่อนรูปร่างหน้าตาเงี้ยเนี่ยทำให้เสมอกันไม่ได้ คุณธรรมภายในจิตใจเนี่ยปฏิบัติยังไงถ้ายังไม่ถึงแม้แต่ถึงจุดสมบูรณ์นะเป็นพระอรหันต์เองจริงๆมันไม่เสมอ ในเรื่องคุณสมบัติพิเศษ มันจะเหมือนกันในแง่ว่าหมดกิเลสเท่านั้นเอง แต่คุณสมบัติปลีกย่อยแล้วมันจะมีความยิ่งความหย่อนแตกต่างกันตลอด เพราะเงื่อนไขของชีวิตคนสัตว์เนี่ย มันไม่ใช่อยู่เฉพาะสถานภาพในปัจจุบัน ซึ่งเกี่ยวข้องกับเงื่อนไขปัจจัยต่างๆเป็นนั้นมากแต่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับเรื่องของอดีตกรรม วาสนาบารมี อาสวะกิเลสพื้นเพจริตอัธยาศัยอะไรต่างๆของคนเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพื้นฐานทางความรู้พื้นฐานทางความคิดพื้นฐานทางความสามารถพื้นฐานทางคุณธรรมต่างกัน ทำยังไงก็ให้เท่ากันไม่ได้ เพราะภาษาเหล่านี้บางทีมันพูดหวานๆไปอย่างนั้นเองเนี่ยอย่างพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ ทรงนิพนธ์เอาไว้ ว่าฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกันใช่คล้ายคลึงนี่ได้ ใหญ่ย่อมเพศผิวพรรณแผกบ้าง นั่นคือสิ่งที่แตกต่างกันใหญ่บ้างเล็กบ้างสูงบ้างต่ำบ้างขาวบ้างดำบ้างอะไรอ้วนบ้างผอมบ้างต่างกันเยอะ ความรู้อาจเรียนทันกันหมด ตัวหมายความว่าถ้าคนหนึ่งก็รอนะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันพูดในชั้นเรียนได้นะชั้นเรียน จะมาจบปริญญาตรีเท่ากันจบรัฐศาสตร์ปริญญาตรีเท่ากันอะไรได้ฮะแต่ว่าความเข้าใจในเนื้อหาที่ลึกซึ้งลงไปนี่เท่ากันไม่ได้ เว้นแต่ชั่วดีกระด้างอ่อนแก่หรือไหว อันนี้ถ้าพูดเฉพาะในกรณีบุคคลบางคนนะได้แต่ว่าถ้าทั่วไปเนี่ยมันคงไม่ได้เพราะมันเปลี่ยนแปลงได้นะ หลักการทางศาสนานี่ที่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนได้ แต่คนหยาบช้ากระด้างจากมหาโจรมาเป็นพระอรหันต์ได้ แต่นั่นก็คือสิ่งที่เราจะเห็นว่ามันมีเรื่องเป็นอันมากที่มันไม่เสมอกันหรอก เพราะเราจึงสอนให้คนที่เหนือกว่าคนอื่น มีความรู้เหนือกว่าคนอื่นมีความคิดเหนือกว่าคนอื่นมีความสามารถเหนือกว่าคนอื่นมีคุณธรรมเหนือกว่าคนอื่นมีกำลังทรัพย์กำลังความคิด สถานะทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองอะไรแต่เหนือกว่าคนอื่นก็ช่วยเหลือเกื้อกูลแก่คนซึ่งด้อยโอกาส ต้องทำอย่างนั้นมากกว่า มันไม่ใช่ว่าปรับให้มันคนมาเท่ากันมันเป็นไปไม่ได้นะ เป็นอุดมคติที่บางทีมันก็เพ้อฝัน แล้วเราก็ลืมมองในปัญหาข้อเท็จจริงนะ เอาสมมติว่าคนศักดิ์ศรีเท่ากันเนี่ยนะ แล้วทำไง ก็แสดงคนต้องมีตำแหน่งเท่ากัน แล้วทำไง ตกลงคนขับรถก็มีไม่ได้คนกวาดถนนก็มีไม่ได้กรรมกรกุลีทั้งหลายก็มีไม่ได้ แล้วมันอยู่ได้ไง เพราะจริงเดี๋ยวนี้ถ้าเรามองวิเคราะห์ลึกๆแล้วนะมันไม่จริงหรอก พูดกันไปอย่างนั้นเองหลอกๆกันไปเยอะคำพูดหลอกๆนี่เยอะ นะรัฐบาลบริหารประเทศประชาชนเป็นสุขทุกแห่งหนเนี่ยมันมีไม่ได้เลยในโลกมนุษย์นี่นะ ไม่มีไม่ได้เลยอะแต่ภาษาปลาประโลมภาษาหลอกๆลวงๆกันนั้นก็พูดกันไป มันเป็นไปไม่ได้ มนุษย์จะเป็นไปตามกระแสกรรมของเขา อย่าลืมว่าแม้ในยุคสมัยพระพุทธเจ้าก็ทำให้คนเสมอกันไม่ได้ คนมันมี ความเป็นเขานะ เพราะวิธีการจริงๆเนี่ยคือการพยายามพัฒนาคนในสายของเขานะคล้ายๆกับเราพัฒนาพืชทั้งหลายเนี่ย ไม่มีใครจะคิดเปลี่ยนไอ้ต้นมะยม ต้นมะม่วงให้เป็นต้นสัก ต้นตะเคียนต้นอินทนิลต้นตะแบกไม่ได้คิดอย่างนั้นนะมันทำไม่ได้ แต่หมายความว่าเราพัฒนาพืชแต่ละชนิดเนี่ย ให้มีความสมบูรณ์ในแต่ละ ชนิดของเขา ทำได้ขนาดไหนก็เป็นรายละเอียดอีกมันทำไม่ได้ทุกต้นหรอก มันมีองค์ประกอบของมันอยู่ แต่อย่าลืมว่าวิธีการทางศาสนาพุทธเนี่ย จะแบ่งคนเป็น3ระดับใหญ่ๆ เป็นผู้ใหญ่เป็นปานกลางเป็นผู้น้อย แต่จะอิงอาศัยกัน ผู้ใหญ่ก็ให้ความรักความเมตตาต่อผู้น้อยให้ความเป็นมิตรสนิทสนมกับคนปานกลาง คนปานกลางก็ให้ความเคารพนับถือต่อผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตาต่อผู้น้อย ผู้น้อยก็ให้ความเคารพนับถือต่อผู้ใหญ่และปานกลาง มันก็อิงอาศัยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ต่างอย่างนี้ต่างหาก แต่ตามปกติแล้วในสังคมที่เราเห่อประชาธิปไตยเราไม่ค่อยกล้าพูดความจริงกันเยอะ แล้วก็พูดกลมกลืนไหลเลื่อนเลื่อนไหลไปอย่างนั้นเอง เพราะแนวที่เสมอกันจึงในฐานะที่เป็นสัตว์โลกด้วยกัน เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันในโลก แต่เราจะเห็นว่าเอาเข้าจริงรายละเอียดมันก็ต่างกันอีก แก่เร็วแก่ช้าแก่มากแก่น้อยตายเร็วตายช้า ฐานะยากจนร่ำรวยอะไรแต่มีองค์ประกอบเยอะชีวิตเนี่ย แต่ถ้าอาศัยโครงสร้างของพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีพลังของความเมตตา พลังของการ ยอมรับนับถือ สัมมาคารวะ ต่อกันและกัน อยู่ร่วมกันด้วยกิริยาปฏิกิริยา นะไม่ใช่ว่าศักดิ์ศรีเท่ากันหมดมันเป็นไปไม่ได้หรอก โดยเฉพาะศักดิ์สถานะนี่เป็นไปไม่ได้ อย่างที่สมัยหนึ่งที่เราจะเห็นว่าพวกฝ่ายซ้ายพวก NGO ก็ยิ่งใหญ่ก็ชี้นำความคิดสังคมนะฮะ โจมตีทหารเรื่องศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีนี่แสดงว่ามีมานะอะไรแต่อะไรมันไม่ได้ละคนเนี่ย มันต้องมีศักดิ์ศรีอย่างน้อยของความเป็นคน ต้องมีศักดิ์ศรีของความเป็นทหารศักดิ์ศรีของความเป็นตำรวจศักดิ์ศรีของความเป็นพระมันมีศักดิ์ศรีทั้งนั้น นั่นคือโลก นั่นคือโลกแม้แต่ เป็นพระอริยบุคคลก็ต้องมีศักดิ์ศรี ก็เรียกมีสมณสัญญา แต่ของท่านเป็นอัตโนมัติแต่นั้นเองนะไม่ต้องตั้งใจสำรวมระวังอะไร แล้วก็ไม่เป็นเหตุดูถูกดูหมิ่นอะไรเหยียดหยามใคร การทำใจให้เสมอ หลักของสมานคตานะคือปรับใจให้สม่ำเสมอ ปรับใจเราให้เข้าคนอื่นได้ ในการยอมรับมีการนับถือมีการยกย่อง มีการเมตตาอนุเคราะห์ต่อกันและกันเป็นการอยู่ร่วมกันตามโครงสร้างที่เคยพูดไว้นะฮะว่า ปลูกไมตรีไม่รู้ร้างสร้างกุศลไม่รู้โรย เราอยู่ร่วมกันโดยลักษณะอย่างนั้น ความรู้รักสามัคคี ความเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันหรือความเป็นมิตรไมตรีกันมันก็บังเกิดขึ้นได้ ก็ต่อไปนักศึกษาถามว่า ทานและบริจาคแตกต่างกันยังไง อันนี้ที่จริงแล้วนะเราจะเห็นว่า อย่างในทศพิธราชธรรมเนี่ยมันมีคำว่าทานังสีลังปริจาคัง เราจะเห็นว่ามีทั้งทานทั้งบริจาค อยู่ในที่เดียวกัน ธรรมะในเครือนี้นะฮะถ้าหากว่าเขามาอยู่รวมกันมากๆเนี่ยกรอบแต่ละข้อจะแคบลง แต่ถ้าก็อยู่ข้อเดียวเนี่ยกรอบก็จะกว้าง คล้ายๆกับในคฤหัสถธรรมที่เรียกขันติกับธรรมะมาอยู่ด้วยกัน ธรรมะแปลว่าข่มใจหักห้ามใจ พอมาอยู่ด้วยกันปรากฏว่าขันตินั้นคืออดกลั้นอดทนต่ออารมณ์ที่กระทบจากข้างนอก ความไม่แปรปรวนต่อธรรมชาติจากข้างนอกภารกิจการงานจากข้างนอก โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในร่างกาย แล้วก็ลักษณะของอารมณ์ที่กระตุ้นให้รักให้ชังซึ่งมาจากข้างนอก ทีนี้ถ้าเหนียวนึกตึกนึกขึ้นมาจากข้างในเนี่ย ก็ต้องข่มใจห้ามใจคิดจะลักคิดจะล่วงละเมิดประเวณี คิดจะทำชั่วอย่างนั้นอย่างนี้ต้องเบรกตัวเองได้ต้องห้ามใจตัวเองได้เพราะกรอบมันจะแคบ แต่ถ้าขันติเข้ามาล้วนๆก็ทำทั้งสองอย่าง เพราะทานกับบริจาคมันก็มีลักษณะอย่างนั้น ถ้าอยู่เฉพาะบริจาค ก็หมายความว่าทำทั้งในส่วนที่เป็นทานทั้งในเป็นส่วนที่ เป็นเสียสละประโยชน์สุขทั้งหลาย เพื่อ คนหมู่มากการสละประโยชน์ส่วนน้อยเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ รวมกันอยู่ในคำว่าทานหรือรวมกันอยู่ในคำว่าบริจาคก็ได้ แต่พอมาอยู่รวมกันในรูปของ ทศพิธราชธรรมที่ว่าเนี่ย ทานก็คือการให้ปัน ด้วยเมตตาอนุเคราะห์ด้วยความเคารพนับถือศรัทธาด้วย รักษาจารีตประเพณี บริจาคจึงเป็นการเสียสละประโยชน์สุขของตัวเองเพื่อประโยชน์สุขของคนหมู่มาก ถ้าเราไม่จึงทำงานหนัก เราได้ยินประโยคสั้นๆ ที่ประธานาธิบดี รัสเซียนะฮะที่ท่านเป็นโรคหัวใจแล้วออกจากโรงพยาบาล ท่านบอกว่าต่อไปผมจะไม่ทำงานวันละ18ชั่วโมงอีกต่อไปแล้วคือเกือบตาย นั่นคือผู้บริหารบ้านเมือง เป็นคนที่เสียสละเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชนได้ถูกด่าตลอดไม่รู้เวรกรรมอะไร โดยเฉพาะคนไทยด่ารัฐบาลมันเหลือเกินทุกรัฐบาลนะเราสังเกตเถอะมันไม่มีรัฐบาลไหนดี มีแต่ถูกด่าถูกกลโคตรถูกโอ้เรียกสารพัดที่เรียก เวลามี24ชั่วโมงก็ทำงานตั้ง18ชั่วโมง เวลาเป็นของส่วนตัวเองมี6ชั่วโมงนั่นเองทั้งอาบน้ำทั้งกินข้าวทั้งนอนทั้งอะไรต่ออะไรเบ็ดเสร็จเนี่ยอยู่ที่แค่6ชั่วโมงนั่นเอง นั่นแสดงเป็นการเสียสละประโยชน์สุขของตนเพื่อประโยชน์สุขของชนหมู่มากของประเทศชาติ และประชาชนทั้งหลาย นั่นคือการบริจาค ถ้าอยู่ร่วมกับทานนะฮะถ้าอยู่ร่วมกับทาน แต่นี้ทานเนี่ยบางทีก็ขยายออกไปเยอะ เราอย่าลืมว่ากิเลสไม่มีโลภโกรธหลงนะฮะ เพราะทุกข้อที่พระเจ้าทรงสอนเนี่ยมันขจัดโลภโกรธหลงทั้งนั้นเนี่ย เช่นว่าทานถ้าเป็นวัตถุสิ่งของเนี่ย โดยตัววัตถุนั้นขจัดความตระหนี่ ถ้าเราตระหนี่อยู่เราโลภอยู่เราก็ให้ไม่ได้ ตัวคนเราต้องขจัดโทสะถ้าคนที่เราไม่ชอบเนี่ยเราให้ไม่ได้ เราแสดงวัตถุทานที่เราให้จริงๆมันขจัดทั้งโลภะทั้งโทสะทั้งโมหะ เพราะก่อนจะให้นั้นเราต้องเห็นคุณค่าของทานและผลดีงามที่เกิดขึ้นจากการให้ทานเราจึงให้ พอถึงจุดหนึ่งการไม่ถือสาหาความคนทำให้โกรธให้ไม่พอใจก็ให้อภัยไม่ถือสาความอะไร อันนี้เขาเรียกอภัยทานมันมุ่งขจัดโทสะเป็นพื้น แต่แสดงว่าไม่มีปัญญาพิจารณาเห็นคุณค่าของการให้อภัย และเห็นโทษของการอาฆาตพยาบาทการโกรธต่อผู้โกรธเป็นต้นก็หมายความว่าขจัดโมหะด้วย มาถึงธรรมทาน ธรรมทานธรรมะเนี่ยเราจะเห็นว่าก่อนที่เราจะสอนคนอื่นแสดงว่าเรารู้ก็หมายความว่าเราขจัดโมหะ และกับคนนั้นเราต้องไม่มีโทสะ ก็แสดงว่ามันขจัดโทสะได้ เราต้องเมตตากรุณาต่อเขาเพราะฉะนั้น ทานจึงมีกรอบบางทีก็เจาะลึกลงไปอย่างนี้ แต่เนื้อหาทั้งหมดของบริจาคก็ดีของทานก็ดีก็คือการเสียสละ การให้ปันการอนุเคราะห์โดยพื้นฐาน คือความรู้สึกที่ดีต่อคนอื่น เห็นคุณค่าของการให้ทานและก็การบริจาค คนเหล่านั้นก็ประพฤติกระทำลงไป ที่ว่าเป็นการปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าด้วยกัน ทั้งฟังทั้งหลาย ในการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี